สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปทักทาย FC สุผู้สุคนเอ้า พี่น้องพี่บนก็บ่เห็นหู คือตาเป็น ขี้ตาเปียกมืดๆม่วงๆสิหน้าบ่ ทันได้ล้าง ยายบลไปเปิดหน้าต่างก่อน โอ๊ยตายห่าบอกบ่อยู่ มาเปิดหน้าต่างพี่น้องเอาม่านขึ้น บอกบ่อยู่ โอ้ย ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อมากะแลง พี่น้องเอ้ย หน้าบ่ทันล้าง ขนแก้วขนกาแฟแก้วกาแฟขนไอ้แก้วน้ำลงมาโทรศัพท์ลงมา ลงมาฮอดก็มาล้างแก้วล้างหยังแล้วก็ พอดีบักนัดซื้อมามื้อนั้น มันสิเน่าพี่น้อง มันออกจากมันเย็นแล้วมาตั้งอยู่ด้วยอุณหภูมิที่ว่ามันข้างในมันบ่มีมันบ่ได้แอร์ได้หยังเนาะมันสองมื้อสองมื้อน่ะมันร้อน บัดนี้ยายบลก็เลย มันส่งสิเน่าก็เลยมาผ่ามาปอก ปอกแล้วก็หั่นชิ้นสีใหญ่ๆเติบใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ไว้แต่เฮ็ด อันโรยหน้าโฮมเมดอันนั่นแหม พิซซ่าแหมพี่น้องพ่อใหญ่เลามักกินบักนัดน่ะ ก็เลยเฮ็ดไว้แล้วก็เลยเจ้าของก็เลยมานั่ง ก็มาหั่นนั่น มันฝรั่ง ปอกมันฝรั่ง หั่นบางๆแล้วก็เลยทอดถาดหนึ่ง นั่งกินไปแน่แล้ว หน้าบ่ทันล้าง ก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้บ่มีคลิปลง สายแล้วบ้านเฮาก็บ่ายก็ค่อยไปแล้ว บ่ทันได้มีคลิปลงตัวนี้เดี๋ยว ตั้งกล้องคุยกับ FC จะเข้ากันนะจังสิเฮ็ดแนวกินว่าซั่น ก็เลยมานั่งกินอันนี้พี่น้อง นั่งกินมันฝรั่งทอดนี่จนสิเบิดแล้วนี่ทอดใส่หยัง เจ๊บนทอดซื่อๆแหละทอดแล้วก็โรยเกลือ จริงๆว่าสิทอดสิหลายๆเติบเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ จิ้มน้ำซอสมะเขือเทศกับมายองเนสผสมกันให้มันออก เปรี้ยวออกหวานจังหน่อยนี่นะแล้วก็ เอาลงจิ้ม เฮาสิกินเฮาก็ไปลงตุ้ยจังซี่นะก็เลยโอ้ คร้านเฮ็ด ก็เลยมานั่งกินไปกินมา นั่งกินแล้วก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์ไปนำเพลินอิ่มบัดนี้พี่น้อง เจ้าของก็เลยว่า สายจักหน่อยยังสิเฮ็ดน้ำยาขนม เพราะว่าบ่ได้มาข้าว บ่ได้มาข้าวบ่ได้หุงข้าว พ่อใหญ่ก็บ่อยู่ จักสิกลับตอนใด ค่ำๆมืดๆดึกๆหรือจั่งใดก็บ่รู้เดี๋ยวเราเบิ่งว่าเลาสิ ทักมาหา เลาไปแล้วไปตั้งแต่6 โมงเช้า ตี 5ไปฮอด บริษัท6 โมงเช้า เดี๋ยวเพิ่นก็ เลาไปแล้วก็นอนบ่หลับ แล้วเอากาแฟกับอันน้ำอันนี้ขึ้นไปให้ไปบอกแล้วก็ ไปจุบเมียแล้วก็ ไป ลงมายายบงก็เลย เล่นเบิ่งโทรศัพท์โน่นนี่นั่นแล้วก็เลยโอ้แจ้ง รดน้ำต้นมงต้นไม้เทิงๆแล้วก็เลยลงมาพี่น้อง กินกาแฟ พักนี้ ยายบลสิ เฮ็ดคลิปแล้วก็ ไปไลฟ์สดทาง YouTube แหน่ ไลฟ์สดทาง Facebook แหน่ ไลฟ์เล่นคุยนัวหัวม่วน ร้องเพลงร้องหยังไปเนาะ เป็นค่าเวลาคลายเหงาคลายหยังไปเพราะว่าเฮาอยู่แบบนี้เฮาก็บ่ได้มีหมู่แม่นบ่ บ่ได้แบบว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กินส้มตำเว้านัวหัวม่วนไม่มีนะคะมาอยู่เมืองนอกจะบ่มีแบบนั้น เพราะว่ายายบลอยู่ใน เขตชนบทบ่ได้อยู่ในเมืองนะคะอยู่เขตชนบทบ่ได้อยู่ในเมืองบ่ได้มีเพื่อนคนไทย ไปมาหาสู่หลายคือจั่งบ่อนอื่น เพื่อนคนไทยก็มีแหน่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียก เขาเจ้าเฮ็ดเวียก คันมันหยุดเขาเจ้าก็ทำความสะอาดบ้านทำธุระส่วนตัวแม่นบ่เฮาก็บ่ไปยุ่งเกี่ยวกัน มีหยังก็โทรหามีหยังก็คุยกันธรรมดา บางคนก็ว่าบ่เห็นเว้า ถึงทางบ้านมีมื้อนั้น มีน้อง FC คนหนึ่งว่ายายเว้าเรื่องลูกหลานเว้าเรื่องลูกหลานทางบ้าน ยายสู่ฟังแหน่คิดฮอดอยู่เด้อเขาไปเขาเป็นจั่งใดมาจั่งใด ยายบงก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟังแม่นบ่ บัดนี้มื้อวาน อยู่บ่ยา ข้อความปิ๊งมา อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละลูกพี่ลูกน้องบ่ต้องเอ่ยชื่อเขาดอก ปิ๊งมาบ่มีหยังคันปิ๊งมา เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องเงิน ยายบลก็เลยทักไปว่ายายบลก็เลยตอบไปว่า ถ้าส่งข้อความมาทักมานี่บ่มีหยังดอกเนาะ กูว่าพวกมึงต้องเดือดร้อนเรื่องเงินแน่นอนแม่นมันว่าแม่นมันว่า อันนี้บ่แม่นลูก ญาติหลาน ยายบลสิมี ลูกน้องสาว ลูกพี่สาว แต่ว่าพี่ชายตัดประเด็นไปคือลูกหลานลูกของพี่ชายเขาทำมาหากินหลอดตัว มีลูกของน้องสาวลูกของพี่สาว เพราะว่ายายบลจะมีพี่ชายผู้เดียวนอกนั้นจะเป็นผู้หญิงเบิด นี่แหละ คือพัวพันยุงสิล่ะ คือเขาอยู่เมืองไทยแม่นบ่ทำมาหากินบ่มุมโต จากหน้าบ่ถึงหลัง ก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้มันบ่ดีเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาช่วงนี้มันบ่ดี แต่ก็พากันมีงานเฮ็ดอยู่ แต่เป็นหยัง ชักหน้าไม่ถึงหลังพี่น้อง ลูกหลานพวกนี้คือยายบลต้อง ได้ซอยเหลืออยู่ตลอด แม้นตั้งแต่ยายบลบ่มีผัวฝรั่ง รับจ้างอยู่โรงงานยายบลก็ได้ซอย ยามเขาขาดเขินก็ได้ซอยคือเก่า บางครั้งเขาก็ได้คืนให้บางครั้งเขาก็บ่ได้คืนให้เขาก็ยกหนียกยืมให้เขาไป คำว่าเขาเดือดร้อนเขาก็บ่ได้ขอซื้อหรอกเขาก็บอกว่าเขายืมนั่นแหละ แต่คำว่ายืมนั่น น้อยนักน้อยหนาที่เราจะได้คืน เขาก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง หากินบ่พอสิเหลือบ่พอหยังเพราะว่าหยังมาติหนึ่งการใช้ชีวิตของเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้คำนึงถึง ว่าวันนี้เรามีกิน เราต้องแบ่งกินแบ่งเก็บเขาบ่ได้คำนึงตรงนั้นนะ เขาบอกเขาใส่คติที่ว่า กูมีวันนี้กูอยากกินอะไรกูจะกินให้อิ่ม กูจะทำวันนี้ให้มีความสุข กูจะทำวันนี้ให้ ตามใจตัวเองให้มีความสุขที่สุดอยากหยังก็กินหยังก็กินแต่กินมันกินเกินไงทุกคน กินเกินกินจนเบิด เขาทำนองสุภาษิตที่ว่า ยามมีกิน ยามมีกินจนท้องแบนยามไม่มีเลยต้องแม้นตาอยู่ เป็นอย่างคือต้องไว้ใส่คำว่าต้องแม้นตาอยู่ ยามมีกินจนท้องแบนก็คือคุณ มีตังในวันนี้คุณอยากกินแล้วคุณกิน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 จนท้องพุงท้องแบนจนอิ่มจนเต็ม บัดนี้ยามบ่มีเด้บัดนี้อยากหยังก็เหลียวเบิ่งแม่นเบิ่ง ไม่มีตังไงไม่มีตังไปซื้อกินแม่นเบิ่ง มันก็เลยเข้าสุภาษิตที่ว่า ยามมีกินจนท้องแบนยามไม่มี เลยต้องแม้นตาอยู่แม่นเบิ่งแม่นเบิ่งเขาแม่นเบิ่งอาหารการกินเขาขายบ่มีเงินซื้อแม่นเบิ่งเขาทำนองนั้น ก็รู้ๆอยู่ว่าเศรษฐกิจ ทุกวันนี้ มันแย่ ค่าครองชีพสูงรายได้น้อยรายจ่ายเยอะ แต่เป็นอย่างคือบ่พากัน แบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งรับแบ่งสู้ เวลาเดือดร้อนมานี่ คนต้องรับฟังมันน่ะนี่ แต่ก่อนนี้บนยอมรับว่าที่บนใจอ่อน หาเงินได้เนี่ย หาเงินได้ เจ้าของแพงไว้ บ่ใครซื้อหยังดอก เข้าบัญชีไว้ดีใจแฮงมีเงินค่าบัญชีอุ่นใจ ไม่เป็นทุกข์ มีเงินในบัญชีอุ่นใจ ปัด เสียงโทรศัพท์ดังกิ้งกังมา ผู้นั้นก็เดือดร้อนผู้นี้ก็ชักหนาบ่ถึงหลังผู้นั้นก็ อันธุระด่วนธุระจำเป็นต้องการเงินด่วนต้องการ นู่นนี่นั่นให้ก่อนแน่ เงินออกเสียขึ้นให้ อดบ่ได้พี่น้องเจ้าของมีอยู่ก็ซอยเขาบัดนี้โอนไปส่งให้เขากดมาให้เขาเบิกมาให้เขา ยามเขามีเขาก็คืนให้ ยามเขาบ่มี เขาก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนจนว่า บ่ได้ดอก เขาก็ยืมมาอีก เรามันยิ่งเฮาเป็นครอบครัวใหญ่ๆญาติพี่น้องหลายนี่ มันไม่ได้มีคนเดียวเด้ทุกคน มันไม่ได้มีผู้เดียวมันมีหลายคนเดียวกับผู้นี้เดือดร้อนเดียวกับผู้นั้นเดือดร้อน กลายเป็นว่าเราอะ เฮ็ดงานมาเงินเก็บไว้ก็บ่ได้ใช้ เกี่ยวหญ้ามงทงคำโบราณผู้เฒ่าเพิ่นว่าเกี่ยวหญ้ามงทงแล้วบ่เป็น แล้วบ่หนีบ่นั่นกะ หญ้าพังหญ้าผุ แล้วบ่หนีบ่นั่นกับ ห้าง ก็ย้อนกลับไปซ่อมบ่นั่น ซ่อมบ่นั่นแล้วก็ยังบ่หนี เลยกลายเป็นว่าเกี่ยวหญ้ามงทงคือคำโบราณเพิ่นว่า ยายบุญก็ โอ้ก็ใช้ชีวิตซอยเหลือลูกหลาน ญาติพี่น้องมาคักอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ายามตัวเองเดือดร้อนไม่มี อัตหิอัตโนนาโถ อัตหิอัตโนนาโถ แต่เป็นหยังยายบุญคือเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง เป็นหยังยายบุญคือเอาตัวรอดได้ทุกครั้งแล้วก็ สามารถยืนหยัดสามารถยืน ได้จนทุกวันนี้เพราะว่าอะไร ที่บอกเลยว่ายายบุญนี่ ก่อนจะใช้เงินแต่ละครั้ง ก่อนจะซื้ออะไรแต่ละที ยายบุญสิคิดเด้คิดแล้วคิดอีก ซื้อมาแล้วมันสิมีประโยชน์บ่นอนโน่นนี่นั่นแต่สิ่งที่ทำให้ลูกหลาน ทำให้พ่อทำให้ลูกให้หลานให้คนอื่นเขามีความสุขไม่ได้คิดนะบ่ได้คิดเด้พี่น้อง ให้เขาเลย ให้เขาไปเลย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาลงทุนอันนั้นเฮ็ดนี่ ให้เขาไปเลย คิดแต่ว่า กูยังเฮ็ดได้มันสิเฮ็ดบ่ได้บ่ นี่ล่ะการที่ยายบลได้ลงทุนนู่นนี่นั่นให้ลูกให้หลานให้ทุกคน แต่พอให้ไปแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จล้มเหลว กลายเป็นว่าเงินที่เราลงทุนไป ให้เขาเฮ็ดอ่ะเป็นเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการเก็บออมรอมริบ หยาดเหงื่อแรงงานเฮาทุกบาททุกสตางค์ไปทุ่มเทไปถิ่มซื่อๆ แต่กะ ช่างมันลองผิดลองถูก ถ้าเฮาบ่เฮ็ดถ้าเฮาบ่ให้มันเฮ็ดบ่ให้มันลองก็บ่รู้ แต่ลองแล้วลองแล้วมันก็บ่โป่งขึ้นพี่น้อง เว้าซื่อๆถ้าแม่นยายบลบ่มีลูกมีหลาน บ่มีคนใช้เงินนำ <laughs> อย่าว่าตั้งแต่นั้นเถอะเว้ยยายบลว่าเอาเงินแบ่งร้อยแบ่งพันมาแอมฝามาแอมเฮียนก็เลี้ยวว่าเถอะไป บ่แม่นประมาท อีหลี เอาเงินมาแอมคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเงินมือบ่อยาก แอมฝาเฮียนก็ได้นะ แม่น มันเอามาเฮ็ดเป็นคือจั่งไม้แคบตองอัน ไม้ไผ่แคบตองอันแอมเฮียน คือจั่งสมัยเก่านั่นแอมได้อีหลี แต่อันนี้เฮาให้ไปเท่าใดก็บ่ยังให้ไปเท่าใดก็บ่ยัง ลูกหลานแฮ่งให้แฮ่งยาม บัดนี้จุมื้อนี้เป็นหยังยายบลคือบ่ค่อยได้เว้าเรื่องลูกเรื่องหลานเพราะปานใดวะติ ยายบลบล็อกเด้ ยายบลบล็อกไว้ มาบ่ให้มันติดต่อได้ บ่ให้มันขอเงินได้ บ่ให้มันส่ง เรื่องราวปัญหา ขี้ปลาซิวขี้หมูขี้กาขี้หมูขี้หมาไหลให้ฟังมันแม่นหยังดอก ที่ยายบลบ่เอามาเว้าเพราะว่าบ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิเว้าเกี่ยวกับพวกเขาเพราะว่า ไม่รับรู้ไง ยายบลบ่รับรู้ มันบ่ตาย แม่บ่อยู่มันก็บ่ตาย เงินเพราะว่าเงินเฮาส่งให้อยู่เฮาส่งแต่เฮาส่งให้มีกำหนดกฎเกณฑ์ถึงเวลาเฮาก็ส่งถึงวันที่เฮาสิส่งเฮาก็ส่ง แต่เฮาส่งไปแล้วมึงใช้เบิดมื้อนี้มื้ออื่นมึงบ่มีใช้ก็ซ่างมึงแล้ว ให้มันเป็นบทเรียน ในเมื่อมึงบ่แบ่งรับแบ่งสู้แบ่งแยกแยะว่าเงินที่ได้มาในมื้อนี้กูต้อง ประหยัดใช้จนให้ถึงมื้อ แม่สิส่งให้ใหม่พุ่น ถ้ามันบ่คิด มันใช้เบิดแล้วก็แล้วแต่มึงสิหาใช้อีบุญบ่ได้สนใจคือบ่ เปิด ช่องทางให้มัน เว้าเรื่องปัญหาโน่นนี่นั่น ให้เฮาฟัง ยายบลก็เลยบ่มีแนวสิมาเว้าสู่ฟัง ยายบลเฮ็ดแบบนั้นแล้วเด้พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติหนึ่งเฮาก็เฒ่าแล้ว เฮาก็เฒ่าลงซุมื้อโอ้ยบ่แม่นเฒ่าลงเฒ่าขึ้นซุมื้อ อายุมากขึ้นทุกวัน เขาก็ใหญ่ขึ้นทุกมื้อ ให้เขารับผิดชอบให้เขาหาอยู่หากินของเขาเอง แต่ที่ได้เว้านี่คือเป็นลูกญาติพี่น้อง เป็นลูกญาติพี่น้องส่งป้องแป้งป้องแป้งมายายบลว่า เดี๋ยวกูสิได้บอกมึงเบิดละอันพวก อันส่งขอความมา ขอแต่ความ ช่วยเหลืออันนี้ก็เรียกว่าขอความช่วยเหลือ บ่มีซอยเฮาจักเทื่อมีตั้งแต่ให้เฮาซอย จนปานนี้ไม่เอา เฮาสิ60เขา30เขาเครื่องคนเฮาขอนคนแต่ว่าให้คนเฒ่านี่ซอยคนหนุ่มนี่มันแม่นอยู่ติซั่นดิ ยายบลก็ปฏิเสธไปว่าไม่มี บ่แม่นว่าเห็นกูมาอยู่กับฝรั่ง กูสิกอบโกยเอาเงินฝรั่งไปปนเปื้อบำเรอ ญาติพี่น้องทางไทยบ่แม่น บ่แม่นนะ กูบ่เคยขอเงินเขาเลยเขาให้กูก็เอาเขาบ่ให้กูก็บ่เอาเขาให้กูก็บ่ได้เอามาใส่สุรุ่ยสุร่าย ก็บ่อธิบายเยอะก็บอกว่าไม่มีเขาให้มาก็ไม่พอใช้ก็จบขี้คร้านอธิบาย แค่นั้น เพราะว่าแตะกอนนี่แม่นยายบุญบ่ได้อยู่กับฝรั่งยายบุญก็ให้เด้ยายบุญมีเงินให้เขาตลอดเพราะว่ายายบุญเก็บหอมรอมริบยายบุญเป็นคนที่ว่า ไม่เกี่ยงกับการทำงานไม่เกี่ยงกับการหาเงินการหาเงินยายบุญบ่เกี่ยงเลยพี่น้อง ยายบุญนี่ขายของนี่มักขายของมาแต่พัดใดตั้งแต่เป็นสาว ขายของขายนั่นขายนี่เก็บหอมรอมริบ จนมีเงินบ่เคยขาดถุงบ่เคยขาดมือญาติพี่น้องเดือดร้อนยายบุญก็ได้ให้ยายบุญก็ได้ซอย หั่นล่ะ มันเลยกลายเป็นว่า เวลาเขาเดือดร้อนเขาจะนึกถึงเราปุ๊บ เมื่อก่อนนี่ใช่นะแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เพราะว่ายายบุญก็ ต้องรู้จักเก็บเพราะว่าพอเฮาเฒ่าแก่โตมาแล้วถ้าเกิดว่าเฮาหาบ่ได้ถ้าเกิดยายบุญกับพ่อใหญ่รุ่นนี้บ่ได้อยู่นำกันบ่ได้ดูแลกันจนตายล่ะอนาคตข้างหน้าเราไม่ได้รู้เราไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าอีหยังมันสิเกิดว่าชีวิตเฮาสิเป็นไปจังใด ถ้าเกิดยายบุญกับตาลูนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันยายบุญก็ต้อง หากินด้วยลำแข้งของตัวเองต่อไป นะทุกวันนี้เราก็หากินแต่ว่า ก็ยังมีว่าอีกแรงหนึ่งที่เขามาช่วยพยุง แต่ถ้าบ่ได้มีเขามาช่วยพยุงเฮาแล้วเฮาก็ต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้จนถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ แม่นบ่ล่ะยายบลก็เลยต้องอ่ะเก็บละคือกูให้ไปมันก็บ่ได้ขอเทื่อละหลายมันก็บ่ได้ยืมเทื่อละมากมายดอกบ่ได้ถึงหลักหมื่นหลักแสนดอกพี่น้องก็อยู่หลักร้อยหลักพันนี่แหละแต่ ยายบลว่ามันเคยตัวซะมากกว่าแหม มันเคยตัวซะมากกว่าพอเอะอะปึ๊บ ติงตอง เอะอะติงตอง ไม่คิดจะแก้ไม่คิดจะปรับปรุงไม่คิดจะนู่นนี่นั่นให้ตัวเองได้แบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นเลยนะ ปานใดมันจะปรับปรุงปานใดมันจะแก้ไขตัวเองสันไอ้พวกมึง บนเมื่อยน้ำอยู่เลยห่างเสือ ทุกวันนี้อย่าบนบล็อกไม่ให้ลูกไม่ให้ใครติดต่ออย่าบนได้คนที่บ่ได้บล็อกนี่มันติงตองติงตองมาก เขาก็เห็นว่าเขามีงานมีการเฮ็ดคงสิบ่หยังมากมายตีแต่มันบ่ใช่คือเก่า ก็บ่ได้เก็บมาใส่ใจแล้วทุกวันนี้พี่น้อง ก็บ่ได้เก็บมาใส่ใจบ่ได้มาเป็นปัญหาหรอก กลับไปบ้านนี่บ่ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดของขายไปนู่นนี่นั่นคือเก่าอยู่พุ่นล่ะ นอนอยู่ซื่อบ่เป็นดอก ชีวิตคนเนาะ มีลมหายใจเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องต่อสู้เราก็ต้องมีอะไรทำมีรายได้แล้วมันกินไปมือๆซื่อๆ กินไปบ่ไปพี่น้องเอาซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวบ่ หาเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวของกันเด้อ11 โมงแล้วพี่น้อง11 โมงเช้าที่สวีเดนอยู่บ้านเราก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะบ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ